กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับในช่วงเวลาสายๆของวันเสาร์ที่29มกราคม2565สำหรับมื้อนี้นะครับทางช่องของเฮาก็ได้มีข้อมูลข่าวสารความคืบหน้าสำหรับมาตรการช่วยเหลือและเยียวยาพี่น้องประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ระลอกใหม่ ซึ่งล่าสุดนะครับทางคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.ก็ได้มีการอนุมัตินะครับวงเงินงบประมาณจำนวน 1,300 ล้านบาทเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและเป็นการเพิ่มกำลังซื้อให้กับภาคประชาชนสำหรับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนรวมไปถึงพี่น้องกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการซึ่งในรายละเอียดนะครับจะเป็นจังใดนั้นเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาติดตามข่าวสารนี้ไปพร้อมกันครับ และก่อนที่จะไปรับฟังรายละเอียดนะครับก่อนอื่นทั้งช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับด้วยการกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเอาไว้เพื่อทางช่องของเฮานะครับได้มีข่าวสารใหม่ๆพ่อแม่พี่น้องก็จะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนะครับ เว้าหลายยายห่างครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อนี้เฮามารับชมรับฟังข่าวสารดีๆกันได้เลยนะครับ
บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย
ครับ
ได้เงินเพิ่มเนี่ยเดือนกุมภา
ครับ
200มีนา 200เมษา200รวมเป็น600บาทนะครับซึ่งเงินเพิ่มเนี่ยเขาเป็นเงินตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อ
อืม อืม ครับ
สำหรับใช้ซื้อสินค้ากับร้านค้าที่ร่วมโครงการ ซึ่งก็ไปรวมกับวงเงินซื้อของประจำเดือน
อืม ซึ่งมีอยู่300 200
เอา 200นี่บวกเข้าไปเพราะฉะนั้นเอาเดือนกุมภาพันธ์นี้ก่อนก็จะมีวงเงินสำหรับซื้อของเนี่ยก็คือ400และ500บาทตามเกณฑ์รายได้สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งวงเงินเนี่ยก็สามารถใช้ได้ทั้งในส่วนของร้านค้าธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและร้านค้าคนละครึ่งเฟส
อืม
4บางส่วน
แล้วอีก
ก็ใช้ได้เช่นเดียวกัน
แล้วอีกห้าหกรายการล่ะคุณต้นยังใช้ได้เหมือนเดิมไหมพวกค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟอะไรพวกเนี้ยเหมือนเดิมใช่ไหม
เหมือนเดิมฮะค่าเดินทาง500ส่วนลดค่าแก๊ส45บาทต่อรอบ3เดือน
อืม
ค่าไฟ315บาทค่าน้ำ100บาทผู้พิการ200บาทแล้วก็มีส่วนลดค่าซื้อก๊าซ
อืม
PT อีก100 บาท
ครับ อืม
ยังใช้ได้เหมือนเดิมเพราะว่าในส่วนของการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ย
อืม ครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีการนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี
ยัง นิ่งๆอยู่ใช่ไหม
ยังนิ่งๆอยู่
เท่ากับว่าช่วงนี้ใช้ได้ไปอีก3 เดือนกุมภามีนาเมษาใช่ไหม
ใช่แล้ว ก็เป็น400 500เนี่ยใช้3เดือน